กลับมาแล้วคุณผู้ชมนะ M Smart Plus Coffee นะคะเรียกความเป็นชายของคุณกลับคืนมานะคุณผู้ชมนะฮะคุณผู้หญิงต้องซื้อคุณผู้ชายทานนะคะ
ครับ
แต่ แฟนบางทีเนี่ยทำงานเหนื่อยไม่มีแรงหมดแรงกลับมาบ้านก็นอนพับเลยนะฮะ
อืม อืม
ทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้
อืม
นะคะวันนี้เรามีกาแฟตัวหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะชื่อ M Smart Plus Coffee นะคุณผู้ชมนะฮะเพิ่มความแข็งแกร่งเพิ่มความเขาเรียกว่าเรียกคืนความอ่อนเยาว์ความเป็นชายคืนมานะฮะหนึ่งเลยเขามีผสมโสมนะทำให้ระบบเลือดไหลเวียนดี
ใช่ ครับ อ่า
มี L-arginine นะฮะตัวนี้สำคัญเลย
ครับ
ดูแลฮอร์โมนเพศชายแล้วก็
อ่า
ไม่ต้องกลัวอ้วนนะฮะเพราะว่าเราใช้ซันไฟเบอร์ซันไฟเบอร์ก็คือพืชผักนะ
ทำไมคุณแม่ ครับ อืม
พืชผักแต่รสชาติกาแฟเข้มข้นนะ
เออ
แล้วก็ความหวานไม่ต้องกลัวเพราะเราไม่ใช้น้ำตาล
ครับ
เราใช้หญ้าหวานกล่องหนึ่งไม่แพงกล่องเดียว350วันนี้จัดโปรด้วย
จัดโปรเลย1กล่อง350แบบนี้กับกาแฟ M Smart Plus Coffee นะฮะแต่ว่าซื้อวันนี้3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาเพียง 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นเองนะฮะสนใจนะครับโทรได้เลยกับกาแฟ M Smart Plus นะครับ095 718 4624 หรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code ได้เลยมุมขวาหน้าจอนี้โค้ดสุขภาพดีนะครับ
อ่ะมาข่าวค่ะ
ใครที่สนใจอยากจะเข้าในรายการของเรานะฮะติดต่อได้เช่นเดียวกันนะฮะเบอร์นี้เลยครับเบอร์นี้เบอร์เดียวครับจำไว้ติดต่อโฆษณาเม้าส์มันส์คันปาก
ค่ะ
090 089 9995 นั่นเองจัง
ค่ะนะคะ
คุณผู้ชมครับไปดูสาวน้อยมหัศจรรย์มิลลิดีกว่านะฮะกำลังเป็นกระแสอยู่แต่ล่าสุดโดนปลอมแล้วไงแม่
ทำไมอ่ะ
โดนปลอมตัว account มาไงมิลลิปลอมผุดส่งข้อความขอบัตรเติมเงิน300
อืม
บาทคุณแม่
โอ้ รุ่นนี้เขาคงจะใช้เติมเงินมั้ง
จากความปังของมิลลิครับหลังจากที่ขึ้นโชว์นะฮะที่อเมริกาเองเนี่ยที่เทศกาลดนตรี Coachella2022 จนเป็นที่โด่งดัง
อันนี้มิลลิตัวจริงโชว์ที่อเมริกาแต่อีที่ปลอมบัตรเติมเงินอยู่ลำลูกกา
ใช่ ล่าสุดเนี่ยปังไม่ไหวเลยจนจับใจมิจฉาชีพต้องรีบเกาะกระแสนะฮะแหมเอาชื่อของเธอมิลลิเนี่ยไปหลอกนะเงินคนเนี่ยเยอะแยะเลยโดยเพจเจ๊มอย108ครับโพสต์ภาพนะฮะ inbox ข้อความที่ถูกส่งมาจาก Facebook ชื่อว่ามิลลิสุดปังนะฮะ
อืม
ซึ่งใช้รูปโปรไฟล์เดียวกับเพจตัวจริงของมิลลิเลยนะฮะ
เออ
ได้ส่งข้อความบอกว่าสวัสดีค่ะมิลลิเองนะหนูมีปัญหาทางด้านการเงิน
ค่ะ โอ้มีปัญหา โอ้ก็คือกินข้าวเหนียวมะม่วงนะมีปัญหา
เพราะหนูเนี่ยยังค้างค่าทำเพลงไว้แต่หนูเนี่ยมีข้อเสนอให้คุณแค่คุณส่งบัตรทรูมาให้หนู300
อืม อืมถ้าทำเพลง
บาทหนูจะส่งข้าวเหนียวมะม่วงเจ้าเด็ดที่เอาไปกินบนเวทีโคเชล่าให้1ชุดเลย
มันคงไม่บูดแล้วเหรอ มึงกินไปตั้งเป็นอาทิตย์แล้วนะฮะ
เนี่ย
เออ
300แลกกับข้าวเหนียวมะม่วงป่ะ
มันเออมึงกินเป็นอาทิตย์แล้วนะไม่บูดแล้วเหรอมะม่วงไม่ขึ้นราแล้วเหรอเออ
นะคราวนี้เองเนี่ยสำหรับ Facebook ของมิลลิตัวจริงนะฮะจุดสังเกตง่ายๆเลยบัญชีประเภทจะเป็นศิลปินนะฮะใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่ามิลลิครับโดยมียอดผู้ติดตามต้องดูยอดผู้ติดตามคือ
อืม ค่ะ
1.4 ล้านคน
ค่ะ
ด้วยกระแสที่ข้าวเหนียวมะม่วงก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าโอ้โห ถือว่าหลังจากที่โอดครวญมานานมะม่วงขายดีมากโดยเฉพาะข้าวเหนียวมูนกันไม่ทันเลยจ้าแก๊บเกิบต่อคิวกันสนั่นหวั่นไหวหมด
ค่ะ ค่ะนะคะ ดีนะที่ฉันซื้อกินก่อนหน้าที่มิลลิจะร้องเพลงในละมันถูกไง40
ทำไมอ่ะ
บาทได้ตั้งหลายลูก
เดี๋ยววันนี้ไปดูตลาดนั้นสิ
ไม่กินแล้วเพราะว่ามันกินเยอะไม่ได้มะม่วงกินแล้วอ้วน หมอเนี่ยหมอหลายคนแนะนำให้กินมะม่วงนะใครอยากลดความอ้วนอ่ะ
ตอนนี้โปรแบบว่าโปรเยอะแยะมากอะไรนะ
ใครอยากลดความอ้วนแนะนำให้กินมะม่วง
ทำไมอ่ะ
ลดความอ้วนหมอแนะนำ
มาแนะนำเลยไง
ทุเรียนองุ่น
องุ่น
มะม่วงลำไยเนี่ยผอม
ผอมแน่นอน
ชัวร์
ชัวร์กี่เปอร์เซ็นต์
ฮะ
กี่เปอร์เซ็นต์
มึงดูตากูสิผอม
<laughs> ใครไปกินหมอได้ด่าเอานะฮะ
<laughs> เวลาไปตรวจเลือดกินมะม่วงไปก่อนกินทุเรียนก็ไปก่อนหมอด่าแล้วก็บอกให้ เผลอเบาหวานขึ้นตาอีก
จริงความหวานมันเยอะ
ความหวานมันเยอะ
ยิ่งทุเรียนเนี่ยยิ่งเยอะเลย
โดยเฉพาะมะม่วงอกร่องหวานเจี๊ยบเลยวันนั้น
แต่มันอร่อยนะเวลาแช่เย็นอะ
น้าสุพรรณเยอะนี่
ใช่อกล่องไง
น้าซื้อมาวันก่อนอ่ะ ปอกอีกปอกอีกปอกอีก
ลืมดูสุขภาพตัวเองแหละ
<laughs> หวานมากฉ่ำมา
แล้วมันกินพอดีคำไงมันอร่อยอ่ะ
ก อร่อยโอ้ยกินยันเปลือกอ่ะ
อร่อยจริง
แทะยันเปลือกอ่ะ
ถ้ามีข้าวเหนียวมูนด้วย
ข้าวเหนียวมูนก็อยากกินนะแต่ขอกินแค่หยิบหนึ่งเนาะมะม่วงขอลูกหนึ่งพอมันฉ่ำฉ่ำลิ้น นั่นราดกะทิเนาะ
แล้วโอ้โหตัวผอมเลย
โอ้ย โอ้นั่นแหละมึงเอ้ยเบาหวานนะขึ้นเลย
อ่ะมิลลิตัวปลอมนะอย่าไปโกงอย่าไปหลอกเขาเขาจับได้แหมทำให้เสื่อมเสีย
คนเขาไม่โง่นะลูก
ไม่เข้าท่านะฮะไปโกหกไปขอ300เดี๋ยวจะส่งข้าวเหนียวมะม่วงให้
มะม่วงที่มึงกินบนเวที
ข้าวเหนียว ชุดหนึ่งเนี่ยโอ้
กูว่าบูดไปแล้วมั้ง
เขาบอกเจ้าเด็ดเลยนะ
เหรอคะเดี๋ยวนี้มันเด็ดทุกเจ้าแล้ว
เจ้าเด็ดเลยแม่ ข้าวเหนียวมูนแข่งกันอร่อยมากมายนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้ดีกว่าใครหนอฮะดาราท่านหนึ่งเทแฟนใหม่ขอไปลันลากับแฟนเก่านะฮะ
ค่ะ
มีเรื่องเมาส์ในวงการบันเทิงออกมาให้ชาวเน็ตได้ทำการบ้านอีกครั้งเมื่อล่าสุดครับแฟนเพจ Facebook เจ๊มอย108เหมือนกันครับออกมาโพสต์ข้อความว่าคนเราเนี่ยเลิกกันแล้วสามารถกลับไปเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหม
ได
แต่ดาราบางคู่เทแฟนใหม่สิจ๊ะเพื่อไปลันลากับแฟนเก่าได้นะ
้ ค่ะ เยอะแยะไป
เป็นเพื่อนกันได้แหละโอเค นะฮะแต่ทำไมไปเทแฟนเก่าล่ะงานนี้ทำให้ชาวเน็ตหลายคนเข้ามาเดาอักษรย่อกันเพียบเลยแต่จะใช่คู่ที่เดากันหรือไม่ก็ต้องไปรู้กันต่อไปนะฮะว่าเป็นยังไง
มึงใบ้มาขนาดนี้มึงไม่ต้องใบ้หรอกอีมอย
คอมเมนต์บางส่วน
มึง ใบ้มาขนาดนี้อีเวนมึงเขียนชื่อเขามาด้วยกูจะได้เดากันถูกหน่อย
คอมเมนต์บางส่วนจากชาวเน็ตบอกว่านี่ก็แปลกใจเขา return หรือแค่เพื่อนจริงๆบอกตอนแรกคิดว่าได้นะได้แหละตอนนี้อย่าเลยนะไปไกลๆต่างคนต่างอยู่ดีสุดและปลอแม่งกลับมายืมเงินเป็นหมื่นไม่คืนโง่ในโง่คืออะไรวะ
ไม่รู้
เขาบอกว่านี่ไม่ได้เลิกคือเลิกไงวนกลับไปทำไมเสียเวลา บางคนบอกออ่างกับตอเต่า
ไหม
หรือเปล่า
ใครอ่ะ
ใครไม่รู้
ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
เต่า นี่มาก็มาก็มาก็
บางคนบอกว่าเราคิดว่าคู่นี้เนี่ยเลิกกันแบบว่าเงียบอะค่ะเห็นผู้หญิงมีรูปถ่ายไปเตะบอลกับแฟนเก่า
อ๋อ
บางคนบอกว่าพวนมี3พี่น้อง
อ๋อฮะ
พวนใครก็ไม่รู้นะฮะ
อ๋อ
ยังไม่ได้หาเลย
อ๋อ
นางงามที่เคยมงแล้วและทุกวันนี้ยังต่อต้านรัฐบาลอยู่ก็เห็นว่ามีแค่มาริยากับน้ำตาลนะ
เออ
แต่คงไม่หรอกหรือจะเป็น ควีน
อืม รู้
ยากมาก
มึงเดายากเกิน
ยากมากอ้ออ่างกับต่อเต่าใครอ่ะ
รู้
เอ้ย แต่นิดหนึ่งแต่ล่าสุดอันนี้ไม่มีนะข่าวเห็นว่านิวนิวเอลเด้งประกาศโสดบนเวทีนะ
เออก็โอ้เหรอเขาไปบวชแล้วไง
เขาเลิกกันแล้วใช่ไหม เขาเลิกกันชัวร์ใช่ไหม
ไม่รู้พูดไม่ได้เอลเคสนี้อะไรก็ไม่รู้
นิวนิวเอลเด้งประกาศเลยว่าโสดแล้วบนเวทีงานเลยนางไปออกงานอีเวนต์สงกรานต์นะ
ว่า เออเดี๋ยวกูจะดูว่าโสดได้กี่วัน
<laughs> อันนี้แค่มาถามดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาคุยเรื่องนี้
เพราะว่าแฟน อดีตแฟนเขาไปบวชแล้วนี่
ก็รู้ไงไม่แต่ตอนที่ไปบวชตอนที่บอกว่ามาคุยกันใช่ไหมแล้วไปบวชอะคือมันไม่ได้บอกว่าเลิกหรือว่าห่างกันไง
เออ ก็คงไปให้ไปเออไปอยู่กับวัดเถอะเออ
<laughs> ไปเป็น
เดี๋ยวอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาอีกก็เดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีก
อ้าวแล้วไปออกโหนกระทรงโหนกระแสร้องไห้ขอโทษ
เออเหรอ
อะไรอะแล้วยังไงอะ
ก็หมดไม่งั้นเดี๋ยวเขาแจ้งความไงมึง <laughs> ก็แจ้งความเป็นคดีอาญานะมึง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องนี้นะฮะเอาแค่กินก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
คดีไฟยังไม่ได้เคลียร์นะโดนออกมาก่อนนะนั่นน่ะเออคดีอาญาอย่างนั้นเป็นคดีทำร้ายร่างกายนี่เป็นคดีอาญานะมึง
อืม อืม
มันจะบวกเพิ่มขึ้นไปสินะคะ
อืม
อ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมนะ M Smart Plus Coffee นะคะคุณผู้ชมนะฮะกาแฟดีๆสำหรับคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงซื้อนะฮะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามีสารสกัดจากโสมนะฮะทำให้เลือดไหลเวียนดี
ครับ
L-Arginine นี่สำคัญมากเลยนะคะ
ครับ
เรียกความเป็นชายของคุณกลับคืนมานะคะแล้วก็เขาเรียกไฟเบอร์ AG ใช่ไหม
ครับ
ซันไฟเบอร์ AG ตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าลดคอเลสเตอรอลความหวานใช้สารสกัดจากหญ้าหวานไม่ใช้น้ำตาลนะฮะเพราะฉะนั้นรสชาติเข้มข้นอร่อยอย่างกาแฟแท้แต่ว่ากินแล้วดีแล้วก็เรียกความเป็นชายกลับคืนมาวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยค่ะ
1กล่องครับราคากล่องละ350 บาทนะครับแต่วันนี้โปรโมชั่นเลยครับซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องนะฮะราคาเพียง 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นสนใจโทรได้เลยครับเบอร์นี้ครับ0957184624นะครับหรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code ได้เลยกับกาแฟ M Smart Plus ครับอ่ะทิ้งท้ายนิดหนึ่งใครสนใจลงโฆษณากับรายการเรานะฮะอย่าลืมรายการนี้เบอร์นี้ขึ้นล่างแล้วนะครับเบอร์นี้เลย0900899995นั่นเองจ้า
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ